สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำแกงกะหรี่มังสวิรัตินะคะ ใช้ พริกแกงเป็นเครื่องของ ข้าวหมกไก่นะคะพี่อ้อยใช้เป็นเครื่องข้าวหมกไก่เนาะแล้วก็ จะเติมพริกแกงลงไปนิดนึงนะคะ นิดเดียวเนาะเพราะว่าไม่ต้องการให้เขาเผ็ด วันนี้กะทิที่บ้านหมดเนาะพี่อ้อยสั่งร้านในหมู่บ้านเข้ามา พี่อ้อยเปิดพัดลมเนาะ กลิ่นฉุน ก็ใส่ซุปผงเห็ดหอมนะคะ1ช้อนเนาะ นะ ใช้หม้อเล็กนะคะวันนี้ไม่ได้ตั้งเตาเนาะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือก็ประมาณ1ช้อนเหมือนกันช้อนครึ่งช้อนชานะคะ ทุกอย่างครึ่งช้อนหมดเลยเนาะ แล้วก็ ใบกระวานนะคะ พี่อ้อยจะใส่ลูกกระวานไปด้วยเนาะเพิ่มความหอมให้เขา ใช้เป็นโปรตีนเกษตรนะคะ ตัวนี้ต้องเคี่ยวหน่อยนะคะเคี่ยวให้เขาเข้าเนื้อเนาะ เช่นเคยนะคะ แต่ว่าแกงนี้เราต้องการให้ข้น มากกว่าแกงทั่วๆไปเนาะก็คือจะเติมน้ำแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะปกติกะทิ1กล่องก็ต้องน้ำ1กล่องนะคะโดยทั่วๆไปเนาะแต่ นี่เดี๋ยวจะต้องเคี่ยวให้เขาเข้าเนื้อ มันฝรั่งค่ะ หอมหัวใหญ่แล้วก็แครอทนะคะ เดี๋ยว จะปิดฝาหม้อ ขอเวลาเคี่ยวก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวพี่อ้อยมาเดินกล้องใหม่นะคะ แกง กะหรี่นะคะ เขาต้องเคี่ยวให้น้ำงวดนะคะ พี่อ้อยก็ จะจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะก็เดี๋ยวไว้มาต่ออีกทีนึงตอนที่ทำเสร็จแล้วนะคะตอนที่ราดข้าวเนาะ เครื่องปรุงทั้งหมดนะคะพี่อ้อยก็จะใส่ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ อาหารเจอาหารมังสวิรัติแบบไม่จำเจนะคะเราสามารถดัดแปลง ปรับเปลี่ยนได้ตาม ความต้องการของเราเนาะ จะได้ไม่เบื่อในการรับประทานอาหารนะคะ ก็คลิปนี้พี่อ้อยขอจบแต่เพียงแค่นี้นะคะแล้วก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะฝากช่องน้องซีด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยพี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องพี่อ้อยเนาะเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ